ในโอกาสวันคล้ายวันเกิดของคุณพ่อกระผม วันนี้กระผมมีบทกลอนจะมามอบให้คุณพ่อได้ฟังครับ พ่อคือผู้นำพาให้มาเกิด พ่อคือผู้ที่เปิดดวงตาใส พ่อคือผู้ชูความหวังให้ตั้งใจ พ่อคือหนึ่งร่มไทรให้ร่มเย็น พ่อดุจหัวนาวาที่สามารถ พาแคล้วคลาดภัยลุกต้านทุกเข็ญ พ่อคือแสงส่องทางที่พร่างเพ็ญ พ่อดุจเป็นพระพรหมให้ร่มบุญ พระคุณพ่อล้นฟ้านภากาศ พระคุณพ่อสามารถพ้นแดดฝน พระคุณพ่อสร้างลูกให้เป็นคน พระคุณพ่อมากล้นกว่าสิ่งใด พ่อผู้ให้กำเนิดเกิดชีวิต พ่ออุทิศสั่งสอนลูกถูกนิสัย พ่อชี้แนะแนวทางไม่ห่างไกล พ่อห่วงใยรักลูกทุกเวลา สุดท้ายนี้ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งสากลโลก และที่คุณพ่อนับถือ จงบันดาลให้คุณพ่อของกระผม มีความสุขสุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้กับลูกหลาน คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการเทอญ ขอบคุณครับ ไม่ถึงสักทีถ่ายยังไงก็ไม่ถึงแฮะยังไงดีเนี่ย
ก็ร้องเพลงเลย ผมจะมอบบทเพลงให้พ่อ
พี่จะ ลองอ่านใหม่อีกรอบหนึ่งให้มันชัดค่อยทำค่อยพูด ถ้ามันยังไม่ได้อีกก็ค่อยเพิ่มคำพูด